อันนี้เป็นน้ำปรุงรสเด้อค่ะ จะหมักไก่ หมักไก่แล้วก็ทอด เป็นอาหารเที่ยงมื้อนี้เด้อค่ะ อันนี้เมื่อกี้ ลืมกดวิดีโอจ้ะ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ อ่า พริกไทยนะคะ ปรุงรสเอาตามชอบเลย อันนี้ก็ ปรุงเรียบร้อยแล้ว คนๆให้มันเข้ากันแล้วเราก็ชิมชิมให้มันออกเค็มนิดนึง เพราะว่า เพราะว่าเวลาเอาไปหมักไก่แล้วมัน รสชาติมันจะได้พอดี ถ้าทำจืดๆแล้วมันจะไก่มันก็จะจืดไปด้วย เราทำน้ำหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไก่มาหมัก เราก็เทใส่ในไก่ที่เราล้างเรียบร้อย อันนี้จะสะดวกรวดเร็ว น้ำหมักมันก็จะเข้าเนื้อด้วย น้ำหมักมันก็จะเข้ากัน นี่แหละ เราหมักไว้สัก อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เรามาทอดนะคะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมง อย่างน้อย เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกแป้งทอด เวลา เวลานั้นกันบีบบีบมันให้ให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อไก่ เอาแป้งข้าวโพดมาใส่ค่ะ แป้งข้าวโพด แล้วก็เอาผงปรุงรสโรยใส่ไปหน่อยนะคะ มันจั่งแซ่บ ใส่ผงปรุงรสนะคะ มันจะอร่อย จะมีรสชาติ อืม กระเด็นเลย น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาไก่ที่เราหมักไว้มาทอดเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกล้างมือแล้วเด้อ ใส่ถุงมือแล้วเวลาเอาลงนั่นแล้วมันก็ร้อน เดี๋ยวก็ มันไม่โอเค มือนี่แหละค่ะ อันนี้แป้ง แป้งข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่แป้งกรอบ เพราะว่าถ้าใส่แป้งกรอบมันจะแข็ง มันจะต้อง ผสมหลายอย่าง ทอดแบบนี้ง่ายๆ อร่อยๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ นะคะ มื้อนี้อากาศเย็นๆเด้ ทางภาคอีสานฝนตกหนัก กรุงเทพก็เลยเย็นไปนำ เมื่อวานแถวบ้านฝนบ่ตก ฮึบ เนี่ยทอดประจำเลยค่ะ ที่บ้าน วันหยุดลูกสาวชอบ เวลาทอดต้องเอาเอาลงกระทะแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะ อย่าเพิ่งไปกลับมัน เพราะถ้ารีบกลับมันแล้วมัน แป้งมันจะติดไอเนี่ย มันจะไม่ติดไก่ ต้องแช่ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ โอเคเนาะ มา มาพลิกมันก่อน เนี่ยค่ะ เฮ็ดกินเองไม่ต้องไปซื้อ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บเด้อ เที่ยงนี้ก็จะมีไก่ทอดแล้วก็ผัดถั่วลันเตาใส่แครอทด้วยค่ะ อันใส่หมูสับ หมูสับเอาใส่ ซีอิ๊วขาวจักหน่อยมันจะมีรสชาติ เพื่อความสะดวกเราก็เอา เอาอันกระเทียมสับใส่กับหมูเลย เวลาผัดเราก็เอาลงพร้อมกัน เริ่มเหลืองแล้วจ้า เอาไปเอาไปทอดขายก็ได้เด้อค่ะแบบนี้ ทอดขาย ทอดใจเย็นๆ ทอดขายทอด กินกับข้าวเหนียว เนาะ เนี่ยเอาสูตรนี้ไปทอดขายก็ได้เด้อค่ะ แซ่บที่บ้านติดใจทุกคนเลย เดี๋ยวก็จะผัด ถั่วลันเตาใส่แครอทนะคะ ผัดจนกระเด็นเลยรุนแรงมากนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะค่ะ โอ๊ย น้ำมันหอยนะจ๊ะ โอ้ย น้ำตาล น่ะ ผงปรุงรส เบาไฟก่อน มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน ไก่ทอด กับผัด ถั่วลันเตาใส่แครอท